สวัสดีครับสบายขับขี่กับ ISUZU ตอนนี้พามาชมล้อแม็กลายต่างๆ ซึ่งไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่แตกต่างกันในคุณสมบัติด้วยครับ เริ่มจากล้อแม็กแบบจาน เรียบๆแมนๆ มีความบึกบึนในการรับน้ำหนัก ถัดมาเป็นล้อแม็กก้านใหญ่ มีดีไซน์มากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแรง ทนทาน ไม่แตกไม่ร้าวง่ายๆครับ เหมาะกับรถขนาดใหญ่อย่าง All New Mu X หรือ Isuzu D-Max ของเรานี่แหละครับ ซึ่งมีการออกแบบมาให้โดดเด่นมีเอกลักษณ์ ไม่ต้องเปลี่ยนให้เปลืองเงินก็ได้ครับ ต่อไปเป็นแบบก้านเล็ก ใส่รายละเอียดได้เยอะขึ้น มีลวดลายมากขึ้น เหมาะกับรถยนต์นั่งขนาดกลางหรือเล็ก เพราะการรับน้ำหนักและความแข็งแรงจะลดลง สุดท้ายคือแบบตะข่าย ซึ่งสวยงามละเอียดและแข็งแรงกว่าก้านเล็ก แต่แคะยากจริงๆครับ ต้องใช้เวลาในการทำความสะอาดมากหน่อย จะเสียเงินทั้งทีจึงควรมีข้อมูลและเลือกเฟ้นอย่างรอบคอบ สวัสดีครับ